สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าจ้า กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 26 ค่ะพี่น้อง กันยายนค่ะ 2563 เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกาค่ะ 5 โมงแลงพี่น้อง ฝนตกจ้า ตอน 4 โมงค่ะ 4 โมงเย็นฝนตกจ้า ตอนนี้ก็ฝนก็หยุดแล้วค่ะ ตกบ่โดนจ้า ลมแฮง ตกแฮง แต่ว่าตกแป๊บเดียวพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ ตอนเย็นๆ ค่ะพี่น้อง ย่างเบิ่งทุ่งนาพี่น้อง ย่างเบิ่งทุ่งนาค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ค่ะ 5 โมงแลงค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งนาพี่น้อง เป็ดก็ฮ้องพอเป็ดเด้พี่น้อง เลี้ยงเป็ดพร้อมจ้ะ บรรยากาศทุ่งนาจ้ะพี่น้อง น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเลยพี่น้อง น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า ตกแฮงอยู่ แต่ว่าหั้นตกแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวนาหว่านเนาะพี่น้อง ที่คุณแม่ตัดไปเนาะ ตัดไปได้ประมาณ 2 เดือนหรือเท่าใดนี่แหละ ประมาณ 2 เดือนขึ้นนะพี่น้อง อันเนี้ยค่ะ ข้าวที่ตัดใบข้าวเด้อพี่น้อง เป็นข้าวที่ตัดใบข้าว ตัดเสร็จแล้วเขาก็จะป่งยอดใหม่ ก็เฮ็ดให้ข้าวเขางามงามพี่น้อง ตัดไปแล้วข้าวบ่ตายเด้อพี่น้อง ตัดแล้วแฮ่งข้าวแฮ่งงาม เบิ่งแหน่พี่น้อง งามงาม อันนี้เป็นข้าวที่ตัดไปแล้วเนาะ ตัดใบข้าวไปแล้ว พอตัดเสร็จแล้วก็สิป่งงามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเย็นๆ พี่น้อง พามาชมบรรยากาศทุ่งนา หลังฝนตกค่ะ เมื่อตอน 4 โมงฝนตกแฮงอยู่ค่ะ แต่ว่าตกแป๊บเดียว ตกแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง ตกประมาณ 30 นาที แต่ว่าตกแฮงค่ะ เทิงตกแฮงเทิงลมแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ ข้าวเขียวงามค่ะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ หลังฝนตกค่ะพี่น้อง ข้าวก็งามค่ะ หญ้าก็งามพร้อมกันค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ค่ะพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องค่ะ ฟังเสียงนกพร้อม บรรยากาศดีดี นี่สากะ น้ำเกือบสิล้นแล้วพี่น้อง น้ำจะล้นสาแล้ว พอน้ำล้นไฮ่นาเพิ่นก็เป่งลงสานี่ล่ะพี่น้อง น้ำเกือบล้นแล้ว ปลาหลายหลายเด้พี่น้อง ปลาข่อน้อยหลายหลาย เห็นปลาลูกคอกหลายหลาย ในไฮ่นา เห็นปลาลูกคอกอยู่ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆ ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆ หลังฝนตกค่ะ ข้าวก็งามงามข้าว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเนาะ